Reasons, all the bigger things I can't ignore. I'm not getting what I came here for. Gotta get ahead of something more. So I think I found a new way out, way beyond a shadow of doubt. 'Cause I can't.
Yo what's up YouTube สวัสดีครับ ผมต้านะครับ กลับมาเจอกันอีกแล้วนะครับ วันนี้บรรยากาศดีมากๆ ผมมีแผนนะครับที่จะไปวิ่งนะครับ เป็น cardio เนาะเปลี่ยนบรรยากาศบ้างนะครับ แต่ตอนนี้เป็นเวลาประมาณหกโมงกว่านะครับ ก็มีแผนที่จะไปวิ่ง จะไปอีกสถานที่หนึ่งนะครับ เป็นสถานที่ที่แบบเออเงียบดีแล้วก็คนน้อยดีนะครับ ก็เลยจะไปวิ่งนะครับ เปลี่ยนบรรยากาศบ้างเนาะ เย็นๆแบบนี้นะครับ นี่แต่งตัวมาแบบพร้อมวิ่งเลยนะครับไปะเดี๋ยวเราไปวิ่ง กันดีกว่าไป
You got me thinking all I did was wrong. Guess you got all you wanted. Yeah, I don't know why suddenly you're gone. You'll never be forgotten. Pretending no one is to blame. Too late to be.
โอ้ย บรรยากาศโคตรดี ตอนนี้ผมวิ่ง เป็นระยะทาง ประมาณเท่าไหร่ไม่รู้ แต่แบบ แค่ออกตัวแป๊บเดียวนี่แบบเหนื่อย หอบแฮกๆๆเลยนะครับ ไม่เหมาะจริง สายกล้ามนี่ ไม่เหมาะกับสายวิ่งจริง โอ้ย โคตรเหนื่อย หนักตัวด้วย คิดดูผมน้ำหนัก แปดสิบสี่ วิ่งแบบนี้ แม่งเหนื่อย แต่เอาจริงๆนะ ที่นี่บรรยากาศดีมากนะครับ เพราะว่าไม่มีใครเลยนะครับ แล้วก็มีคนมาวิ่งไม่ถึง สิบ คนด้วยมั้งนะครับ เป็นสถานที่ ที่แบบบรรยากาศดี ลมเย็นดี <sighs> สูดอากาศได้ดีมากนะครับ วิ่งเหนื่อยแล้ว นะครับ เมื่อกี้วิ่งไปประมาณ เกือบครึ่งชั่วโมงนะครับ สามสิบ นาทีนี่จับเวลาอยู่ ก็เอาเรื่องเหมือนกันนะครับ เพราะว่าเส้นทางค่อนข้างจะไกล แล้วก็ระยะไกลมากนะครับ เออ มีเรื่องนึงอยากจะ มาคุยแล้วกันนะครับ ถือว่าเป็น topic ของคลิปนี้เลยนะครับ topic ของคลิปนี้นะครับ มีน้องๆนะครับถามกันมาแล้วก็บางคนที่เพิ่งติดตามผมนะครับ ก็อยากจะรู้นะครับว่าพี่ต้าครับ ตอนนี้พี่ต้ากินกี่ Calorie นะครับ แล้วก็ หนึ่งวันพี่ต้ากินอะไรบ้าง กินกี่ Calorie กินเท่าไหร่บ้างนะครับ แล้วก็วิธีการคำนวณ Calorie ต้องคำนวณแบบไหนนะครับ ผมก็จะมาสอนนะครับ วิธีการคำนวณ Calorie แบบง่ายๆเลยนะครับ ไม่ต้องแบบไปอะไรยากมากมายนะครับ วิธีการนะครับนั่นคือคุณเข้าไปที่ Google นะครับนะทำตามผมเลย เข้าไปที่ Google นะครับ พิมพ์คำว่า คำนวณ Calorie นะครับ เดี๋ยวเข้าไปที่ lovefit ละกันนะครับ .com lovefit com นะครับ นี่นะครับเข้ามาที่ lovefit com นะครับ มันก็จะมีให้เราเลือกนะครับ เครื่องคำนวณ การเผาผลาญพลังงาน BMR Step BMR คืออะไรนะครับ ผมเป็นผู้ชายใช่ไหมผมก็ใส่ผู้ชายไป น้ำหนักตัวตอนนี้เท่าไหร่ แปดสิบสี่ ส่วนสูง หนึ่งร้อยหกสิบสามเซนติเมตรนะครับ ตอนนี้อายุใส่เข้าไป ปุ๊บคำนวณออกมานะครับ ก็เป็น BMR Calorie นะครับ ก็คือ หนึ่งพันแปดร้อยสามสิบห้า แคลแล้วครับ สองนะครับ Step TDEE นะครับ ปุ๊บปุ๊บปุ๊บ มันก็จะมีให้ใส่นะครับ กิจกรรม ออกกำลังกายหรือเล่นกีฬาความหนักประมาณ สามถึงห้า ต่อสัปดาห์ วันต่อสัปดาห์ผมก็ใส่ไปแล้วก็คำนวณออกมา มันก็จะเป็นคำนวณ TDEE สองพันแปด ของผมนะครับ สองพันแปดร้อยสี่สิบสี่ แล้วก็ step ที่สามนะครับ คือ step Diet Planning นะครับ Diet Planning แล้วแต่คนนะครับ เป้าหมายที่ต้องการลดน้ำหนักเท่าไหร่ใส่เข้าไปนะครับ แล้วก็จำนวนวันที่เราจะ plan ว่าเราจะลดน้ำหนักก็ใส่เข้าไป อันนี้เป็นเป็น diet นะครับ ซึ่งถ้าเป็นการเพิ่มน้ำหนักหรือว่าเป็นการ เพิ่มกล้ามเนื้อก็ต้องบวก Calorie ขึ้นไปนะครับ แต่เราอยากรู้ว่าเรากิน Calorie เท่าไหร่ก็ไม่ยากใช่ไหมครับ เมื่อกี้มีวิธีบอกอยู่นะครับ ก็คือถ้าลดน้ำหนักก็ใส่ตามนั้นไปเลยนะครับ Diet Plan นะครับ แต่ถ้าอยากเพิ่มน้ำหนัก เราก็หา พลังงานทั้งหมดของเรานะครับ แล้วก็บวกเพิ่มเข้าไปนะครับ เป็นไงครับ ง่ายไหมครับ การคำนวณ Calorie นะครับ ไม่ยากเลยนะ คุณมีอินเทอร์เน็ตอยู่แล้วนะครับ คุณเข้าไปที่ Google แล้วก็เข้าไปที่เว็บไซต์แบบที่ผมทำให้ดูเมื่อกี้นะครับ เป็นเว็บไซต์ของ Love Fit นะครับ แล้วก็ขอบคุณเว็บไซต์นี้มากๆนะครับ ที่ทำการคำนวณ Calorie ออกมาให้ได้แบบง่ายมากๆ แค่กรอกรายละเอียดเข้าไป อืม เหนื่อยเหมือนกัน นะครับ เดี๋ยวได้เวลากลับเลยนะครับ ตอนนี้ ก็เป็นเวลาประมาณเกือบจะทุ่มนะครับ แต่บรรยากาศที่นี่ดีมากเลยนะครับ โคตรดีเลย เงียบให้วิ่งได้แบบไปกลับแบบไม่ต่ำกว่า สิบ กิโลได้นะครับ ถ้าวิ่งไปกลับแบบ แต่ผมก็วิ่งไม่ไหวนะ หอบแดกนะครับ ด้วยสภาพร่างกายแล้วแบบไม่ค่อยไม่เคยได้วิ่งแบบอย่างนี้ ถ้ามาวิ่งก็ โอ้ย เอาเรื่องเหมือนกันนะครับ